ชนะที่หัวใจ ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมภูเขาอันเขียวขจี มีเด็กหนุ่มชื่อ ก้อง เขาเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถด้านกีฬา ชาวบ้านมักยกย่องว่าเขาเป็นยอดนักวิ่งของหมู่บ้าน ไม่มีใครเอาชนะเขาได้ แต่ก้องกลับมีนิสัยที่หลายคนไม่ชื่นชม เพราะเขาหลงตัวเองและดูถูกคู่แข่ง ข้าเก่งที่สุดในหมู่บ้านนี้ ใครก็ไม่มีทางชนะข้าได้ ก้องมักพูดอย่างอวดดีเสมอ วันหนึ่ง มีชายชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาในหมู่บ้าน เขาชื่อลุงชาญ ชายชราผู้เคยเป็นนักวิ่งในสมัยหนุ่ม ลุงชาญเห็นความหยิ่งยโสของก้อง และพูดขึ้นว่า เจ้าก้องเอ๋ย เจ้าคิดว่าเจ้าชนะทุกคนในหมู่บ้านแล้วก็จริง แต่เจ้าเคยลองเอาชนะตัวเองหรือยัง ก้องหัวเราะ เอาชนะตัวเอง ข้าเอาชนะคนทั้งหมู่บ้านมาแล้ว จะยากอะไรกับการเอาชนะตัวเอง ลุงชาญยิ้มและพูดด้วยน้ำเสียงสงบ การเอาชนะตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องกำลังหรือความเร็ว แต่เป็นการเอาชนะความอวดดี ความโกรธ และความกลัวในใจ เจ้าอยากลองดูหรือไม่ ก้องยอมรับคำท้า เขาคิดว่ามันคงเป็นเพียงเรื่องง่ายๆ ที่ไม่ต่างจากการแข่งขันวิ่งทั่วไป วันรุ่งขึ้น ลุงชาญพาก้องไปยังลำธารที่มีเด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่ ลุงชาญขอให้ก้องช่วยนำก้อนหินใหญ่จากกลางลำธารกลับขึ้นฝั่ง ก้องรีบลงไปยกหินด้วยความมั่นใจ แต่หินนั้นหนักเกินกว่าที่เขาคาด เด็กๆบางคนหัวเราะเยาะเมื่อเห็นก้องพยายามยกหินจนเหงื่อไหลพราก ก้องเริ่มหงุดหงิดและตะโกนใส่เด็กๆ เจ้าพวกนี้หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้ ลุงชาญรีบพูดขึ้น ก้อง ความโกรธของเจ้านั้นหนักยิ่งกว่าก้อนหิน หากเจ้าไม่ปล่อยวาง เจ้าก็จะไม่สามารถเอาชนะตัวเองได้ ก้องหยุดนิ่ง เขาหายใจลึกๆ และบอกตัวเองให้ใจเย็นลง เขาลองคิดหาวิธีใหม่ในการยกหิน โดยใช้ไม้คานช่วยพยุงหินขึ้นจากลำธาร และในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ ข้าชนะความโกรธได้แล้ว ก้องพูดพร้อมรอยยิ้ม วันต่อมา ลุงชาญพาก้องไปยังป่าลึก ที่นั่นมีสะพานแขวนเก่าๆอยู่ข้ามหน้าผา ก้องต้องเดินข้ามสะพานนั้น ซึ่งดูเหมือนจะพังได้ทุกเมื่อ เจ้าต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ ลุงชาญบอก ก้องมองสะพานที่สั่นไหวด้วยความลังเล ในใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัว เขาก้าวขาขึ้นไปบนสะพาน แต่ก็หยุดกลางทาง ลุงชาญ ข้ากลัวว่ามันจะพัง ก้องตะโกน ลุงชาญตอบ เจ้าก้อง ความกลัวเป็นเพียงภาพลวงในใจ หากเจ้าปล่อยให้มันครอบงำ เจ้าจะไปไม่ถึงเป้าหมาย ก้องหลับตา สูดลมหายใจลึก และบอกตัวเอง ข้าต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ข้าทำได้ เขาค่อยๆเดินต่อไป จนกระทั่งถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัย ลุงชาญพาก้องกลับมาที่หมู่บ้าน และจัดการแข่งขันวิ่งครั้งใหญ่ โดยให้ก้องแข่งกับเด็กหนุ่มอีกสามคน ที่เคยแพ้ก้องมาก่อน ก่อนการแข่งขันเริ่ม ก้องคิดว่าเขาต้องชนะอย่างแน่นอน แต่เมื่อเริ่มวิ่ง เด็กคนหนึ่งที่ชื่อน้อย วิ่งแซงหน้าเขาไป ในใจของก้องเกิดความหงุดหงิดและความอิจฉา ข้าต้องไม่แพ้ ข้าต้องเอาชนะเขา แต่ลุงชาญที่ยืนดูอยู่ ตะโกนบอกก้อง ก้อง จงวิ่งเพื่อชนะใจตัวเอง ไม่ใช่เพื่อเอาชนะคนอื่น คำพูดนั้นทำให้ก้องตระหนักว่าการวิ่งครั้งนี้ไม่ได้สำคัญว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อน แต่สำคัญที่เขาทำเต็มที่หรือไม่ ก้องจึงตั้งสติและวิ่งต่อไปด้วยความตั้งใจ จนเข้าเส้นชัยในลำดับที่สอง แม้จะไม่ชนะ แต่เขายิ้มอย่างภูมิใจ หลังการแข่งขัน ลุงชาญพูดกับก้อง เจ้าก้อง เอาชนะความอวดดี ความโกรธ และความกลัวได้แล้ว เจ้าจึงเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ก้องตอบด้วยแววตาแห่งความเข้าใจ ข้าเข้าใจแล้วลุง การเอาชนะตัวเองนั้น ยากกว่าการเอาชนะคนอื่น แต่ผลลัพธ์นั้นยิ่งใหญ่กว่ามาก